สวัสดีครับผม The Najjii นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่มี patch ที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรครับเข้ามาก่อนที่จะมีการอัปเดตครบรอบ ห้า ปีของเกม Seven Knights นะครับก็คือ patch ของอดีต Seven Knights โรซี่นั่นเองนะครับก็เข้ามาพร้อมกับอะไรเยอะแยะมากมายครับและหนึ่งในกิจกรรมที่เข้ามาก็แน่นอนว่าเป็น dungeon กิจกรรมอันใหม่นะครับเป็นกิจกรรมรายวันนะก็คือ dungeon ของโรซี่นะครับและแน่นอนนะครับเหมือนที่เราทำกันมาตลอด เราก็จะมาลง dungeon ของโรซี่ในแบบฉบับของมือใหม่งบน้อยนะครับใครที่ยังไม่มีงบทำตัวปลุกพลังเทพเจ้า ยังไม่มีงบทำตัว พี วี อี ที่เป็นดาวฟ้าอะไรพวกนี้ก็สามารถลงตัวนี้ผ่านได้แบบไม่ได้ยากเย็นอะไรเท่าไหร่นะครับโอเคเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะผ่านยังไงแน่นอนว่าพระเอกของเรานี้ก็เป็นสปีน่านั่นเองนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ได้อยากใช้สปีน่านะครับมี Stay in Mid Awake อยู่แล้วมี Verica Mid Awake อยู่แล้วนะครับก็สามารถใช้ สอง ตัวนี้ได้เหมือนกันครับเหมือนที่คลิปที่ผมจะเปิดตอนนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้สำหรับคนที่มีเซอิน Mid Awake อยู่แล้ว มีเวริก้า Mid Awake อยู่แล้วนะครับ มีของที่แน่นพอที่จะทำให้มันไม่ cooldown นานเกินไปนะครับทำ damage ได้บ้างแล้วนะครับ ก็สามารถเอามาลงบอสตัวนี้ได้เลยนะครับ มันไม่ได้หนามากนะครับ เซอินฟันให้ตายได้แบบเร็วๆเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับทำสามทหารเสือนะครับ เซอิน ไอรีน แล้วก็ราเชลนะครับ เอาราเชล debuff แล้วก็เอาเซอินฟันไปเรื่อยๆก็ชนะแล้วนะครับ ตัวอีก สอง ตัวที่เอามาใส่ในทีมเนี่ยก็เอามากัน ulti บอส ซึ่ง ulti บอสเนี่ยมันทำสถานะพิษได้ มันทำเอ่อ stun ได้นะครับ ก็จะเอาคารอนมากัน stun ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้แค่ครั้งเดียวนะสำหรับท่า stun เนี่ยจะได้ไม่รำคาญไปติด stun นานนะครับ ถ้าเรารอดจาก ulti บอสได้เนี่ยบอสก็จะฆ่าเรายากมากๆ เพราะว่าบอสมันไม่ได้ตีแรงอะไรมากนะครับ เลือดบอสมันไม่ได้มีเยอะมากนะครับ เซอินฟันสักประมาณไม่ไม่สองไม่ถึงสองนาทีก็น่าจะตายแล้วนะครับ ดังนั้นก็ไม่มีอะไรยากสำหรับคนที่มีเซอินนะ ก็ขอแค่เราไม่ไปตายกับท่า ulti บอสที่มันทำให้ติด stun ติดพิษแล้วมันทะลุป้องกันอะไรประมาณนั้นก็พอนะครับ จะเห็นว่าพอเซอินได้แปลงร่างเนี่ยเดี๋ยวฟันอีกดาบเดียวเนี่ยมันก็จะตายแล้วนะครับ ซึ่งบอสไม่ได้มีเลือดเหลือหนึ่งหรือไม่ได้มีสถานะซอมบี้นะครับดังนั้นมันก็ไม่ได้ตายยากเย็นอะไรมากประมาณนี้นะ แต่สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปั้นตัว Mid Awake ที่เป็นตัว พี วี อี ยังไม่มีงบทำเซอินให้ของแน่นๆ ยังไม่ได้มีงบทำเวริก้าของแน่นๆเนี่ยสปีน่าก็ผ่านได้เป็นตัวเลือกที่ไม่ได้ทำให้การลง dungeon รายวันเนี่ยมันช้าแต่อย่างใดนะครับ ก็ลองไปดูกันดีกว่าว่าเราจะจัดทีมแบบไหนนะ แต่ก่อนที่เราจะไปจัดทีมก็มาดูก่อนว่าตัวของบอสมันทำอะไรได้บ้างนะครับโรซี่เนี่ย passive เขาจะต้านทานกายภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวทให้ตัวเองนะที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับมันลดอัตราคีอะไรต่างๆของพวกธาตุสมดุลครับแต่ท่าที่เป็นปัญหาจริงๆก็น่าจะเป็นท่า ulti ของโรซี่นะครับที่มันทำให้เราติด stun แล้วก็ติดพิษด้วยนะครับดังนั้นถ้าเรามีตัวละครที่ช่วยกัน stun ช่วยกันพิษอะไรให้นิดหน่อยเนี่ยมันก็จะผ่านได้เร็วขึ้นแล้วก็ไม่เสี่ยงตายมากจนเกินไปอะไรประมาณนั้นนะดังนั้นตัวละครที่ผมจะเอามาใส่นะครับก็จะเป็นตัวละครที่เอามาป้องกันพิษกับ stun ต้น turn ให้ได้นะครับตัวละครหลักเนี่ยก็แน่นอนเป็นสปีน่าเป็น damage หลักนะครับตัวของโคลอี้เนี่ยเอามากันพิษถึงจะไม่กี่ turn แต่มันก็พอแล้วนะเพราะว่า ulti ของโรซี่เนี่ยมันใช้แค่ครั้งเดียวถูกไหมดังนั้นเราการ stun หรือว่าการพิษเป็น turn เนี่ยก็พอดังนั้นเอา คารอนกับโคลอี้เนี่ยมาเป็นตัวกันสถานะนะครับ แล้วอีก สาม ตัวที่เหลือเนี่ยก็เป็นตัว buff ให้กันแล้วก็ทำ damage ไปนี่คือ concept นะครับจะเห็นว่าของผมไม่ได้ใส่อะไรแน่นมากนะครับ ยิ่งตัวคารอนกับโคลอี้เนี่ยใส่อะไรก็ได้นะครับ ไม่ใส่ของก็ได้เอามันมาตายก็พอนะ เพราะว่า buff ของเขาเนี่ยเป็น turn ต่อให้ตัวเขาตายไปเนี่ยผล buff ก็ยังอยู่นะนั้นเราไม่สนใจหลักๆแล้ว เราจะรักษาชีวิตไว้แค่ สาม ตัวก็คือ S ราเชลแล้วก็สปีน่านะครับซึ่งไม่ได้ยากนะครับในการรักษาชีวิต สาม ตัวนี้นะมาดูกันดีกว่าในเกมนะ โอเค เปิดเกมมาก็มาตรฐานนะครับ เราทำให้ราเชลเนี่ยมี speed เยอะที่สุดก็จะช่วยได้มากนะ เพราะว่า passive ของราเชลเนี่ยมันช่วยเพิ่มอัตราจุดอ่อนให้ทีมอะไรประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นเอาราเชลเนี่ยออกไปโจมตีก่อน แล้วก็ให้ราเชลเปิดท่านกเพื่อ debuff บอสนะครับ ให้มันโดนโจมตีแรงขึ้นเพื่อให้มันพลังป้องกันลดลงนะครับ ซึ่งพอราเชลจ่ายท่าบนท่า Phoenix เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรตัวละครแถวหน้านะครับ ก็เอาสปีน่าเนี่ยจ่าย damage เพียงเดียว ท่าที่ต้องระวังก็มีท่านี้นะครับ ท่าดาบแสงจันทร์ของมันนะครับ ซึ่งมันจะแรงมากๆนะครับ เพราะมันเจาะเกราะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้ามันโดนสปีน่าเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหามากนะครับ ให้เราใช้ท่าบนเพื่อดูดเลือดคืนมาครับ ท่าบนของสปีน่าเนี่ยเขาจะดูดเลือดได้นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่าสปีน่าเนี่ยมันน่าใช้เพราะว่าน้องมี sustain นะครับ น้องมี ulti ที่ buff พลังโจมตีให้ตัวเอง ulti วนได้เรื่อยๆทำให้น้องมีสาม skill ที่จะใช้ได้ตลอดนะครับ ไม่ต้องรอ cooldown นานมากนะครับ ท่าล่างของน้องสามารถรี cooldown ท่าบน ซึ่งท่าบนก็จะดูดเลือดกลับมาอีกทีได้อะไรประมาณนั้นนะน้องก็จะตายยากมากๆนะครับ นี่คือวิธีใช้สปีน่านะไอตัวของคารอนตัวของโคลอี้ที่เราพกมาด้วยเนี่ยเราเอามาเพื่อกันพิษกับกัน stun เนี่ยใน หก turn แรกนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยบอสก็จะ ulti ตั้งแต่ turn ที่ สาม turn ที่ สี่ แล้วแหละ ดังนั้นเราจะไม่มีทางติด stun ติดพิษแน่นอนนะครับทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นมากนะครับ ไม่ต้องติด stun แล้วโดนบอสตีฟรีอะไรประมาณนั้นนะ อาจจะเห็นว่าเนี่ยเลือดจะหมดใช่ไหมดูดเลือดมาด้วยท่าบนก็เลือดเต็มแล้วนะครับ คือมันตีให้ตัวเองอ่ะเลือดเต็มได้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นถ้าตัวสปีน่าเราเนี่ยมีเลือดประมาณ สามสี่ หมื่นนะครับ ใส่เกราะอะไรให้มันนิดนึงเนี่ยแล้วมันโดน ulti บอสแล้วไม่ตายเนี่ยยังไงก็ชนะนะครับ ของเนี่ยถ้าน้อยก็แค่จะผ่านช้าลงเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ของผมก็กลางๆนะเนี่ยปล่อยตายไปเลยนะครับโคอี้ตัวคารอนโคอี้เนี่ยปล่อยตายไปเลยเพราะว่าเรามา buff เฉยๆนะครับสำหรับใครที่ไม่มีโคอี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับสถานะพิษเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะครับเพราะสถานะพิษมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราออกไปโจมตี ซึ่งในเวลาเราลงดันบอสเนี่ยตัวละครเรามันไม่ค่อยออกไปโจมตีปกติอยู่แล้วนะครับต่อให้ไปตีโต้เนี่ยมันก็ไม่ได้เสียเลือดมากนะครับเสียหลักพันประมาณ ห้าหกพันนะเราสามารถที่จะดูดเลือดคืนมาได้อยู่ดีนะสำหรับใครที่ไม่ได้หมายเรื่องสถานะพิษนะครับจะเอาตัวของเอ่อไฮยองมาใส่ก็ได้นะครับถ้าใครที่ไม่มั่นใจในพลังป้องกันตัวเองเนี่ยเอาไฮยองเนี่ยมา debuff บอสนะครับให้มันโจมตีเบาลงก่อนที่ราเชลจะปา Phoenix ก็ได้นะครับก็ช่วยได้เหมือนกันนะหรือว่าใครที่อยากจะเอา damage ไปเลยนะครับก็เอาตัว buff damage ตัวอื่นนะครับอย่างเอาเฟนรีมาเพิ่มอัตราจุดอ่อนเอาเฟนรีมากัดเพื่อเพิ่มอ่า damage ขี้จุดอ่อนหรือว่าเอาตัวละครอย่างมิสมาลดอัตราบล็อกของบอสก็ได้นะครับจะเห็นว่าเนี่ยผมค่อนข้างซวยนะครับตีติดบล็อกบ่อยเห็นไหมเราก็เอามิสมาใส่แทนโคอี้ก็ได้ให้เรามั่นใจว่าตัวของทีมเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับสถานะพิษนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเราไม่อยากจะเสียเวลากับสถานะ stun เฉยๆนะครับแต่อันเนี้ยสปีน่าเนี่ยมันโชคร้ายติดติดบล็อกในคลิปนี้นะครับแต่ว่าถ้ามันตีติดคีจุดอ่อนเนี่ยมันจะจบเร็วมากนะครับไม่ถึงประมาณสองนาทีนิดๆเองมั้งอันนี้อาจจะนานขึ้นมานิดนึงนะครับเนี่ยถ้าติด ติดคีจุดอ่อนเห็นไหมมันก็จะแรงแบบ หกเจ็ด แสนอะไรเงี้ยมันก็สามารถจบบอสได้ไม่ได้นานมากนะครับแต่ผมว่าเดี๋ยวโจมตีทีเดียวก็น่าจะชนะแล้วนะครับ ปั๊บ ulti ulti เนี่ยมันจะช่วย buff พลังโจมตีสปีน่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั้นไม่ต้องใส่ตัว buff พลังโจมตีเวทมาก็ได้นะปั๊บ เก้าแสนครับเกือบล้านนะเห็นไหมถ้าติดขี้จุดอ่อนก็จะจบไวหน่อยก็ไม่ถึงสามนาทีนะครับขนาดใช้สปีน่านะดังนั้นใครมีไอ้ใครมีเอ่อตัวของเบริก้าใครมีตัวของเซอินก็น่าจะจบเร็วกว่านี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นบอสตัวนี้ไม่ได้ยากนะครับมันเป็นธาตุสนับสนุนดังนั้นเลือดมันไม่ได้เยอะนะครับแล้วพลังโจมตีมันก็ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะสำหรับบอสตัวนี้ผมว่าง่ายกว่าเซสนะสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านก็ มีติดตรงไหนก็ลองถามในคอมเมนต์มาแล้วกันครับโอเคของรางวัลที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นไอ้นี่ครับวิญญาณผู้ล่วงลับนะครับซึ่งมันจะเอาไปผสมเป็น ไอ้วิญญาณสีดำอีกทีหนึ่งนะครับมาที่หน้ารวมนะหน้ารวมแล้วก็มาที่ตรงกิจกรรมเห็นไหมมันจะเอามาเป็น ผสมเป็นวิญญาณที่ถูกชำระล้างได้นะครับเพื่อเอาวิญญาณที่ถูกชำระล้างเนี่ยไปแลกพายอีกทีนะไม่ใช่ว่าไอ้วิญญาณเหลืองเมื่อกี้มาแลกพายนะเอาวิญญาณเหลืองเนี่ยสามอันทุกๆสามอันเนี่ยจะแลกเป็นวิญญาณสีดำได้อันหนึ่งก็คือจะได้เป็นวิญญาณ ที่ถูกชำระล้างนะคือต้องเอาอันที่ขัดล้างแล้วเนี่ยมาให้พายนะแล้วพายเนี่ยก็จะใช้อันเนี้ยน่าจะประมาณแปดอันนะครับในการที่จะได้พายมาหนึ่งตัวดังนั้นถ้าเราเล่นทุกวันเนี่ยยังไงเราจะได้พายมาคนละหนึ่งตัวแน่นอนชัวร์ๆนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นของชอบนะครับสำหรับคนที่ดวงซวยอย่างผมนะครับเพราะว่าเราก็เคยเปิดกาชาพายกันมาแล้วนะก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับก็ดังนั้นใครที่ยังไม่มีพายก็เป็นโอกาสที่จะหาพายมาได้แน่นอนหนึ่งตัวนะครับก็จะได้มีใช้กันทุก ไอ ดี ใน สักประมาณสองอาทิตย์ข้างหน้าทุกคนก็น่าจะมีพายกันหนึ่งตัวแล้วนะถ้าลงทุกวันนะครับก็ขอให้ได้กันนะแต่สำหรับใครที่ไม่สนใจพายหรือว่ามีไอ้ผลึกชำระล้างเนี่ยเหลือนะครับก็สามารถเอามาแลกเป็นประดับของโรซี่ได้นะครับซึ่งประดับบอสรอบนี้มันค่อนข้างจะโกงแล้วก็ไม่เคยมีเอฟเฟกต์เนี้ยในประดับชิ้นไหนๆมาก่อนนะครับชิ้นแรกเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวเนี่ยมันจะช่วย ต้านทานสถานะผิดปกติเนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนานเจ็ด turn นะค่อนข้างจะโกงเอาเรื่องนะครับก็น่าจะเหมาะกับ meta ที่มีสถานะเต็มไปหมดแบบนี้ใช่ไหมต่อมานะครับสีฟ้าสีฟ้าเนี่ยมันจะช่วยต้านทาน damage กายภาพนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานถึงเจ็ด turn นะซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างจะโกงเหมือนกันนะครับก็คือเอาไปใช้ร่วมกับพวกแหวนคุ้มคลั่งนะครับไปตีบวกกับแหวนคุ้มคลั่งไปตีบวกกับแหวนเร่งเลือดอะไรเงี้ยก็น่าจะทำให้ตัวละครในช่วงต้นเกมเนี่ยถึกมากๆนะครับแล้วก็สุดท้ายสีแดงครับสีแดงก็จะคล้ายๆกับอันเมื่อกี้แต่ว่าจะเป็นต้านทาน damage เวท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานเจ็ด turn นะครับเอาไป adapt ใช้กับอะไรได้หลายอย่างนะครับผมมองว่าเออถ้าเอาไปใช้กับเซสเนี่ยซึ่งเซสมันต้านทานกายภาพใช่ไหมแล้วเอาไปเสริมการต้านเวทให้เซสเนี่ยก็น่าจะโกงเอาเรื่องอยู่น่าจะมีวิธีใช้เยอะนะครับผมว่าเป็นประดับที่น่าสนใจสำหรับคนที่มีพายอยู่แล้วเนี่ยมาเล็งประดับผมว่าอาจจะคุ้มก็ได้นะครับก็อันนี้แล้วแต่แต่ละคนละกันแต่สำหรับใครที่ไม่มีพายก็เป็นโอกาสในการหาแล้วนะ แล้วนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับในการรีวิว dungeon กิจกรรมรายวันอันใหม่ที่เข้ามาพร้อมกับตัวของโรซี่นะครับก็คือ dungeon ของโรซี่นั่นแหละ <laughs> ก็คิดว่าน่าจะผ่านกันได้ไม่ยากนะครับหวังว่าจะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆที่เข้ามาเล่นใหม่หรือเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยสามารถผ่านได้นะครับใครที่ยังผ่านไม่ได้ติดปัญหาตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับช่องของเราเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับดังนั้นผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับก็ สำหรับใครที่ติดจริงๆนะครับสปีน่าของไม่พอนะครับผ่านไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยก็ง่ายๆนะครับใส่แหวนกัน turn ให้มันนะครับแหวน ป้องกัน damage ทั้งหมดอ่ะสาม turn ยัดให้มันนะครับโรซี่อ่ะมันมี damage แค่สาม turn แรกเท่านั้นแหละนะครับดังนั้นคิดว่าก็น่าจะผ่านได้แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ประดับอย่างอื่นก็ได้สำหรับสปีน่าของมือใหม่นะเราก็แค่จะจบช้าเพราะว่า damage เราน้อยอะไรประมาณนั้นนะครับมีคำถามอื่นๆถามเข้ามาได้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะผ่านกันได้มี Pyre ทุกคนนะครับอีกสองอาทิตย์ก็น่าจะมี Pyre กันทุก ไอ ดี แล้วเราจะมารีวิว Pyre กันอย่างแน่นอนใน channel ของเรานะครับถึงแม้ว่า channel อื่นเนี่ยเขาจะรีวิว Pyre ไปเป็นชาติปีมะโวที่แล้วนะครับแต่ว่าในที่สุดผมก็จะมี Pyre มารีวิวของเขาสักทีนะครับก็ขอให้ทุกคนได้กันนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ